สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูอัน คุณครูสุจิตราศรีดาจิต กับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการแสดงอัลกอริทึมโดยการใช้สัญลักษณ์หรือผังงานค่ะ เราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับการแสดงอัลกอริทึมเราก็ได้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะ ก็คือเป็นขั้นตอนวิธีหรือกระบวนการที่ใช้ในการแก้ปัญหา สามารถอธิบายออกมาเป็นขั้นตอนที่ชัดเจนนะคะ เช่นการนำเข้าข้อมูลแล้วแสดงออกมาว่าจะได้ผลลัพธ์เป็นอย่างไรนะคะ ทำได้หลายวิธี หนึ่ง การแสดงขั้นตอนวิธีแก้ปัญหาโดยการบอกเล่า สอง การแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาโดยการวาดภาพสาม การแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาโดยการใช้สัญลักษณ์ใช่ไหมคะ การเขียนบอกเล่ากับการวาดภาพเราเรียนไปแล้วนะคะ ส่วนวันนี้เราจะเรียนในข้อที่สาม ก็คือการแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาโดยการใช้สัญลักษณ์ จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ สำหรับการแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาโดยการใช้สัญลักษณ์หรือผังงาน โฟลว์ชาร์ต นะคะ ก็คือการใช้สัญลักษณ์อธิบายขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหา เมื่อปัญหามีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น เราจะใช้สัญลักษณ์ จะช่วยให้วิธีการแก้ปัญหาหรืออธิบายวิธีการทำงานของเราเนี่ยค่ะ ทำได้ง่ายและก็สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ เหมือนตัวอย่างเลยก็จะมีจุดเริ่มต้นนะคะ มีสัญลักษณ์แทน มีจุดเริ่มต้น จากนั้นก็ไปลำดับของงาน ขั้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆ จนถึง ขั้นสิ้นสุดนะคะ ตามที่เราเห็นในตัวอย่างเลยนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างที่หนึ่ง การแสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาโดยการใช้สัญลักษณ์หรือผังงานนะคะ เป็นตัวอย่างเดิมก็คือการเลือกซื้อส้มใช่ไหมคะ แต่เราจะใช้เป็นสัญลักษณ์หรือผังงานนะคะ เราก็จะมีการกำหนดสัญลักษณ์ขึ้นมานะคะ จุดเริ่มต้นกับจุดจบ จุดสิ้นสุดตรงนี้นะคะ จะใช้สัญลักษณ์เหมือนกันอ่ะลำดับของงานก็จะใช้เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ถ้ามีเงื่อนไข อ่าก็จะใช้อีกรูปแบบหนึ่งใช่ไหมคะ มาดูจุดเริ่มต้นของการซื้อส้มหนึ่งกิโลกรัมนะคะ เริ่มต้นจากนั้นก็ใช้ผังงานก็คือต้องไปหยิบถุงพลาสติก หยิบส้มใส่ถุง เสร็จแล้วนำไปชั่งบนเครื่องชั่งใช่ไหมคะ ตรงนี้จะจุดแดงๆตรงนี้จะเป็นจุดเชื่อมต่อนะคะ นำไปชั่งบนเครื่องชั่งว่าถ้าส้มมีน้ำหนักน้อยกว่าหนึ่งกิโลกรัมหรือไม่ ถ้าน้อยกว่าหนึ่งกิโลกรัม ถ้าใช่นะคะ น้อยกว่าหนึ่งกิโลกรัม ให้ใส่ส้มเพิ่ม จากนั้นก็นำกลับไป ชั่งใหม่นะคะ แต่ถ้าชั่งแล้ว มันส้มมีน้ำหนักมากกว่าหนึ่งกิโลกรัมนะคะ ให้หยิบส้มออกแล้วนำกลับไปชั่งใหม่ แต่ถ้าถ้าชั่งส้มแล้วส้มไม่ได้น้อยกว่า ไม่ได้หนักมากกว่าหนึ่งกิโลกรัมก็คือหนักหนึ่งกิโลกรัมพอดีนะคะ ก็สามารถนำไปจ่ายเงินกับคนขายได้เลย แล้วก็จะไปสู่จุดสิ้นสุดนั่นเองนะคะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ขั้นตอนการปลูกต้นไม้โดยใช้สัญลักษณ์นะคะ ก็จะเริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นนะคะ เหมือนเหมือนเช่นเคยนะคะ เริ่มต้นที่จุดเริ่มต้น จากนั้นก็มาดูชี้ลงไปในลำดับที่หนึ่งต้องขุดหลุม ลำดับที่สองนำต้นไม้ใส่ลงไปในหลุม ลำดับที่สามกลบดิน ลำดับที่สี่ก็จะเป็นรดน้ำ สุดท้ายก็คือจบกระบวนการขั้นตอนการปลูกต้นไม้ อันนี้ก็คือการการเขียนแสดงวิธีการขั้นตอนโดยการใช้สัญลักษณ์นะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ขั้นตอนการต้มไข่ใช้ผังงานก็จะเริ่มต้นเหมือนกันนะคะ ขั้นที่หนึ่งเตรียมไข่ น้ำแล้วก็หม้อใช่ไหมคะ ขั้นที่สองเติมน้ำใส่หม้อแล้วก็ใส่ไข่ลงไป ขั้นที่สามเปิดไฟจับเวลาเจ็ดนาทีนะคะจากนั้นขั้นตอนที่สี่ก็ปิดไฟนำไข่ออกจากหม้อ ปอกไข่รับประทานได้ ก็จะจบกระบวนการหรือขั้นตอนการต้มไข่นั่นเอง อันนี้ก็เป็นวิธีการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยการใช้สัญลักษณ์หรือผังงานนะคะ ก็จะมีจุดเริ่มต้นจุดสุดท้ายสิ้นสุดนะคะ แล้วก็มีกระบวนการของของงานเป็นลำดับชี้เป็นลูกศรเรียงเรียงลงไปนะคะ ตามลำดับขั้นตอน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การเขียนแสดงวิธีการแก้ปัญหาโดยใช้สัญลักษณ์เอาละค่ะ กิจกรรมท้ายบทเรียนวันนี้ คุณครูฝากให้นักเรียนนะคะ เขียนขั้นตอนวิธีการทำไข่เจียวนะคะ โดยการใช้สัญลักษณ์นะคะ ว่าไข่ไข่เจียวของเรามีขั้นตอนการทำยังไง แล้วก็ใช้รูปแบบการแก้ปัญหาโดยใช้สัญลักษณ์ที่คุณครูสอนไปแล้วข้างต้นนะคะ กลับไปดูตัวอย่างเพื่อทบทวนได้นะคะ แล้วเขียนลงไปในสมุดของนักเรียนนะคะ ว่าขั้นตอนการทำไข่เจียวของนักเรียนเนี่ยเป็นยังไงนะคะ จากนั้นเมื่อทำเสร็จแล้วถ่ายภาพส่งมาในลิงก์ส่งงานของสายชั้นประถมศึกษาปีที่สามของเรานะคะ คุณครูจะรอชื่นชมผลงานของเด็กๆนะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ